ตอบคำถามครับผม ดินปลูกฟรีที่ธรรมชาติจักรวาลสรรสร้างไว้ให้เราแล้ว พาทุกท่านเข้ามาในป่าครับใต้ร่มต้นก้ามปูเลยครับผม นี่ครับผมต้นก้ามปู ในพื้นที่ผมมันจะมีอยู่สามต้นครับใต้ร่มเขาเนี่ยครับหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาใบเขาหล่นร่วงลงมา ทับถมบริเวณหน้าดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากครับผม ก็ใช้จอบนะครับทำการกวาดเลยนะครับ ตรงนี้เราจะได้ทั้งใบก้ามปูนะครับผม ใบจามจุรีนะครับอีกส่วนหนึ่งครับ เอาไว้ไปเติมดินปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สมบูรณ์แบบมากครับ ไปได้แล้วไปกันครับ ร่วนซุยมากๆครับผมก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะเอาไปหมักรวมกับฝาเหลืองฝาขาวอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะใช้ในการปลูกเลยลงกระถางปลูกเลยก็ได้นะครับผมมีความสมบูรณ์พอสมควรแล้วครับแต่ทำไมต้องเอาไปหมักกับฝาเหลืองฝาขาวอีกที มีคำตอบครับผม คำตอบก็คือนะครับในฝาเหลืองฝาขาวฝาเขียวเนี่ยครับเขาจะทำการหมักและย่อยสลายมาจากพวก ซากสัตว์นะครับผมซึ่งในดินปลูกที่เราไปหามาเนี่ยมันไม่มีนะครับ ในส่วนของซากสัตว์นะครับอันนี้เราต้องเพิ่มเติมให้เขาเพื่อให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองครบถ้วนครับผมเพราะตรงนี้มันจะเป็นฮิวมิกและไคโตซานเข้มข้นครับผมอ่ะไปชมกันเลยครับ อันนี้คือผมเทฝาเหลืองฝาขาวฝาเขียวเนี่ยครับรวมไว้ในขวดเดียวในนี้แล้วนะครับ ก็ใช้เป็นส่วนน้อยนะครับในส่วนผสมไม่ได้ต้องเยอะอะไรนะครับ ส่วนน้อยเพราะว่าเขาเป็นธาตุอาหารที่เข้มข้นมากนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็แค่ ใช้ฝาเหลืองฝาขาวนะครับคลุกเขาให้ชุ่มนะครับ ก็จะได้นะครับลักษณะดินที่ชุ่มพอหมาดๆนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือเก็บเขาหมักไว้ในกระสอบนะครับผมหนึ่งอาทิตย์ก็นำออกมาใช้ได้นะครับ ทำการมัดนะครับไม่ให้ความชื้นระเหยออกนะครับ โอเคครับเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มครับผม เป็นไงบ้างครับไม่ต้องซื้อแค่ไปหาครับผมไม่จำเป็นว่าต้องเป็นใบจามจุรีนะครับอาจจะเป็นร่มกอไผ่หรือว่าร่มไม้อะไรต่างๆที่เขาเน่าเปื่อยทับถมเป็นระยะเวลานานไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับกวาดมาใช้ได้เลยครับปุ๋ยฟรีที่ธรรมชาติจักรวาลสรรสร้างไว้ให้แล้ว
สนใจตระกูลฝา ฝาเหลือง ฝาขาว ฝาเขียว ฝาแดง คลิกลิงก์ใต้ช่องประวัติหน้าโปรไฟล์ครับผม
เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ